ตลอดหลายปีหนูนึกว่าหนูตัวคนเดียว
พ่อกับแม่ของลูกไม่เคยหยุดคิดถึงลูกเลย รักของเรามั่นคงดุจฟ้าพร่างพรายประกายแสงดาว
พร่างพรายประกายแสงดาว
ข้าไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเฟรเดริกข้าเข้าใจท่านผิดมาตลอด
ข้าดีใจที่ราพันเซลปลอดภัย
อืม หวังว่าสักวันท่านคงยอมให้อภัยกับข้า
ฮ่า แหม มันช่างดีจริงๆเลย
นี่ ฉันแค่พูดตามที่เห็นนะ
เมื่อสองอาณาจักรกลับมาปรองดองกันอีกครั้งสันติสุขก็คืนมาสู่ทุกคน และแล้วอีกไม่นานนับจากนั้นวันที่แสนสุขก็มาถึงเมื่อราพันเซลอภิเษกกับเจ้าชายสเตฟาน ใครๆก็มางานกันหมด และแล้วราพันเซลกับสเตฟานก็ย้ายเข้าไปอยู่ในวังของตัวเอง
อ้าวแล้วโฮบี้ล่ะคะ แล้วเพเนโลปี้ พวกเขาจะมาด้วยไหม
โฮบี้ได้อยู่อย่างสบายเลยล่ะมันนอนหลับอยู่บนหมอนที่นุ่มที่สุดในวัง ส่วนเพเนโลปี้กับพ่อก็อยู่ที่นั่นด้วย ในหน้าหนาวพวกเขาทำให้ปราสาทอบอุ่น
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับโกเทลคะ
อ๋อเธอทุ่มเทวันและเวลาทำให้ชีวิตของออตโต้รันทดอย่างแสนสาหัส
ออโต้ ออโต้ ฉันบอกว่าหกนาทีครึ่งไง
ออโต้ออโต้บ่นบ่นบ่นหกนาทีครึ่งไงแกแช่ใบชาไว้ตั้งสิบเอ็ดนาทีแล้วแล้วคุกกี้ของฉันอยู่ไหนบ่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 น
แกแช่ใบชาไว้ตั้งสิบเอ็ดนาที แล้วคุกกี้ฉันอยู่ไหน
มาแล้วนายหญิง
และราพันเซลกับสเตฟานก็อยู่กันอย่างมีความสุขชั่วนิจนิรันดร์
ว้าว หนูอยากจะมีพู่กันวิเศษจัง เหมือนราพันเซล
หนูมีแล้วจ้ะ ความวิเศษมาจากในนี้
จริงด้วยค่ะ รู้ไหมคะพี่บาร์บี้ หนูรู้ความลับของราพันเซล
งั้นเหรอจ๊ะ
เธอวาดสิ่งที่เธอฝัน
เมื่อหนูวาดแบบนั้น หนูไม่มีวันจะวาดผิด